จะทนไม่ไหวแล้วนะ
ทนอีกหน่อยนะ
ไม่ไหวแล้ว รีบหนีไปซะ
เพ่นแล้วเรา โห เธอคือภูเขาไฟที่กำลังปะทุใช่ไหม
เฮ้อ เสร็จแล้ว ถ้าแมกมาที่อยู่ภายในสะสมแรงอัดจนถึงจุดจุดหนึ่ง มันก็จะระเบิดพุ่งออกมากลายเป็นลาวา แบบนี้ หนวกหูไหม โทษทีนะ ฮ่อฮ่อฮ่อ เธอก็ปะทุได้เหมือนกันนี่
สวัสดีค่ะ ดิฉันกนกวรรณ สมิทศรีค่ะ วันนี้เราจะพาไปภูเขาไฟดอยปากช่องหินปูนะคะ อยู่ระหว่างอำเภอแม่เมาะกับอำเภอแม่ทะค่ะ ไปเลยค่ะ